โอเคครับทุกคนตอนนี้อยู่กับกิจใหม่ครับกิจเลโทเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คนี้กันก่อนครับแพ็ค97 หา 100 ซื้อขายไม่ได้นะครับนักเตะก็ตามนี้เลยนะครับได้โซต้าคือดีครับได้อีซาก็ดีครับอยากได้มากครับไปครับขอสัก4แสงครับผม1แสง2แสง3แสงไป let's go วองนี่นอน97ไม่วองนี่โอ้โหวองโคตรสวยอ่ะ โอ้โหฮอลแลนด์ตัดไปเลย ST ใครวะ มาเล่นโอ้โหมึงมาเล่น แต่กูมาจริง What the 97ถึง101กูได้98 7,500ต่อครับ 7,500 ดีๆหน่อยครับแพ็คขายไม่ได้มันอาจจะได้อาจจะไม่ได้ตัวดีนะครับแต่แพ็คนี้โดอูดมาแน่นอนครับโดอูดนี่บักโจคอมพานีนี่มาแน่นอนเฮ้ยคอมพานีน่าเล่นนะครับคอมพานีเนี่ยใครที่ชอบอ่ะก็จัดได้นะครับตัวนี้จัดได้เลย มา แพ็ค limited Retro Star ไปครับแพ็คซื้อขายได้นะครับ93ถึง101นะครับ ขอเห็น walk ก็พอตอนนี้1แสง2แสงครับผม93เราต้อง3แสงกดให้ EA กดใจเอาไปเรียบร้อยครับ ผมโมโหตรงประตูครับประตูเกลือ ไอ้ห่าโรมิโอลาเวีย มึงมาเป็นทีมกูอีก เปิดแพ็คเอาอะไรได้ตั้งสองตัว เฮ้ยอย่าพูดดีเรามีแต้มอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย5,000ซะเลย โอเคพอครับแล้วการเปิดแพ็คกูไม่เปิดแล้ว มาแพ็คนี้ครับเดี๋ยวมาแพ็คนี้กันก่อนครับไฮไลท์นักเตะคัดสรรนะครับเลือกได้1ใน5แล้วเราจะ ปิดจอกันก่อนนะครับ แต่เสียดายนะครับเนี่ยโหเปิดได้แค่แพ็คเดียวอ่ะถ้ามันเปิดได้2แพ็คน่าจะดีเลยเนี่ย แต่นักเตะในนี้ก็ไม่รู้จะรวยหรือเปล่าลุ้นเอาครับ rate แม่งเหี้ยมากเลย rate ที่จะออก101 1% กับ100 1% โอ้ชีวิต ไปมาไป ผมเปิดแล้วนะครับตอนนี้5ตัว เริ่มจากฝั่งขวากันก่อน เฮ้ยเอาว่ะ Hall of Legend ว่ะเอาใครวะ โอ้โหเจ้ามาโย96เฮ้ยมีทุงซาดอ่ะยูโรหรือเปล่าอิตาลีหายหมอหานี่อีกแล้วโอ้โห LW ไอ้หานี่ มาซ้ายกันก่อน The Boy โอ้ยเฮ้ย เซนจูเลียนกูว่าเซนจูเลียนนะโอ้96อีกแล้ว เกลือทั้งเทียมสุดท้ายครับ อะไรวะเนี่ย อะไรกดมาเค มาเค กดมาเค10เทือแล้วกดค้าง15วิสูตรอะไรวะมันมาเค10ครั้งแล้วก็กดค้าง15วิมาเค10ครั้งเริ่มนะครับนี่ลองใช้สูตรถ้าไม่ได้ผมจะแบนตลอดชีวิตนะ2นับไปพร้อมกันเลยทุกคนเอ้ามันขึ้นบ่อยอย่างวะเนี่ย3 4เอาให้ดูหน้ามันด้วยเนี่ย5ครับเนี่ย6ครับสูตรหาอะไรวะ7ครับผม8ครับผม9 10โอเคไป ยังไงก็ได้ทำแล้วมาสุดอะไรก็ซ้ำมาเลยกดแล้วนะครับเนี่ย1แล้วก็2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แล้วครับผม14ครับผม15ครับผมกดแล้วก็ไปครับเริ่มจากซ้ายก่อนมาซ้ายจะดวงดีบ้างมาเริ่มจากซ้ายก่อนซ้ายเราจะได้อุ้ยว้าโอ้วะ98ครับผม CF ครับผมมาแล้วครับจังหวะนี้ก้าวไปขวากันบ้างครับตอนนี้มาครับมาที่กาบขวาครับมาดูเอเก้ครับลากเข้ามาลากเข้าไป
ไอ้สัตว์มึงบ้าเปล่าเนี่ย
มาแบบฟ้าฟ้าครับกิจเลโทจะมีหรือเปล่ามาครับกิจใหม่ครับกิจเลโทสีฟ้าฟ้าโอ้โหมาครับมึงใครวะแอตเลติโกมาดริดใครวะ โอ้โหมากอสยอเรนเต้ครับผมเก่าครับ Hall of Legend มาครับดิสเมอร์เทน97โอ้โหเรียงมาเลยครับโอ้ยกิจใหม่วะดูมาแน่นอนครับ1หรือเปล่าโอ้โห9 9แบบนี้97แบบนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมประตูครับ โอ้โห 100M อยู่อ่ะนี่ ตามนี้เลยครับนี่ดูเลยครับว่า 100M หรือเปล่า <laughs> มาอย่างน้อยเราไปดู walk กันมา นี่2ตัวที่เราเอามา นี่โอ้โห walk ก็สวยเยอรมันนี่ โอ้โห GK โอ้แฟรงก์เฟิร์ตโอ้โห ID ที่2ครับ ID ของน้องนะครับกิจต่อเวลาพิเศษเราจะมาแก้ตัวได้หรือเปล่ามาเริ่มจากตัวนี้ไม่ต้องลำครับโอ้โหกด cancel 1ครับ cancel แล้ว2ครับ cancel 3 cancel 4 cancel 5ครับผมไปครับ let's go ลุยอุ้ยได้โฟเดนว่ะเฮียโฟเดนเท่าไหร่วะทุกคนนั่นแหละผมว่าโฟเดนมันเป็นตัวที่แบบเล่นได้ด้วยเอาโฟเดนดีกว่ามาโฟเดนนี่แหละมาไม่ต้องดู สุดท้ายครับผม3,000แต้มกับ top event มึงจะ top จริงๆหรือเปล่ามึงเอาแต่ตัวกำกับมาให้ มามันจะออกหรือเปล่าตัว OER 101มาลุ้นกันครับ Cancer 1 2ครับผม Cancer แล้ว3ไปครับผม <laughs> มาอีกแล้วไอ้ห่านี่ โอ้ยแม่งมาอีกแล้วพี่บินทับ <laughs> ใครจะเปิดนะคิดดีๆนะครับคิดดีๆนะครับมาพี่บินทับนี่แหละโอเค ดูดิลูกเพจเขาจะดีไหมหรือเปล่าดวงดีหรือเปล่า เรียบร้อยครับ <laughs> ค้างครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับนี่ครับเล็งตัวไหนไว้ครับโอ้โหเล็งโด้เลยครับโอ้โหเล่นของใหญ่เลยนะครับเนี่ย EA ให้พรนะครับ EA ครับเออเจทินโยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยหา
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เอ้ย เกือบดีแล้ว เฮ้ยมันเกือบเป็นเจเซชินโยนะขอให้ดีครับขอให้ดีครับดีกว่าเมื่อวานดีกว่า <laughs> เดี๋ยวก็ดีกว่าผมก็แล้ว98ดีหรือโอ้ก็ดีนะ <laughs> ยังดีอยู่ยังครองสถิติอยู่ตอนนี้98เลยนะ โดอีกแล้ว <laughs> ใครก็อยากได้โดไอ้ ไปครับไปครับไม่ต้อง โอ้โหฮอลแลนด์โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลย CB ใครวะ เดลิกเฮ้ยเดลิกว่ะ99ใช่ไหมตัวนี้โอ้ยเชี่ยได้ตัวใช้งานว่ะเรียบร้อย 3,000 ว่ะ1แพ็คว่ะจัดไปครับขอให้ได้OVR 100นะครับ กิจใหม่มาเลยเจซินโยบักโจ อินากิวิลเลียมใครวะทุกคนใครแพงสุดวะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูให้มาเอเชียน 17M เองอินากิ28รีบไปขายตอนนี้เลย ขอให้ได้ตัวใช้งานครับกิจไดนาสตี้ มาแบบวอกๆซาๆรัวๆฮอลแลนด์ CB โหกำครับตัวนี้กำนะครับไปย่อยเลยขอให้ได้100ครับได้100ครับ OVR 100ครับไม่วันนี้ยังไม่มีเนี่ย เขาเปิดนี้ไม่มีนะครับเนี่ย ไม่มีใครได้100เลยมาดูกันว่า จะได้หรือเปล่า สี่แพ็คเปิดเข้าไปเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เฮ้ยปีเตอร์เซกว่ะเดี๋ยวนะ เชี่ยปีเตอร์เซกเท่าไหร่วะทุกคนดูก่อนดิ เซกเท่าไหร่ โอ้โหนั่นแหละ 50M ขายเลยโอ้โห โอ้ เชี่ย